หุ้นสอนให้รู้ว่า การเติบโตที่แท้จริงมาจากการเอาชนะใจตัวเอง The true growth is self mastery 1. หุ้นสอนให้รู้ว่า ก่อนจะชนะตลาดต้องชนะอารมณ์ของตัวเองก่อน หลักการขยาย การรับรู้และจัดการอคติทางจิตวิทยา Cognitive Biases ตลาดหุ้นเป็นภาพสะท้อนของมวลรวมจิตวิทยาของมนุษย์ ซึ่งเต็มไปด้วยความโลภและความกลัวที่สลับกันขับเคลื่อนราคาขึ้นลงทุกวินาที การที่ราคาหุ้นผันผวนจึงเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ทำให้นักลงทุนพ่ายแพ้คือ การตอบสนองเชิงอารมณ์ต่อความผันผวนนั้น จิตใจของเรามักตกอยู่ภายใต้อคติทางความคิด cognitive biases หลายชนิด ซึ่งเป็นหลุมพรางที่คอยขัดขวางการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล อคติในการแสวงหาการยืนยัน confirmation bias เรามักจะเลือกรับฟังหรือมองหาข้อมูลที่ยืนยันความคิดเห็นเดิมของเราเท่านั้น เช่น เมื่อซื้อหุ้น A ไปแล้ว เราจะเลือกอ่านแต่ข่าวดีที่สนับสนุนหุ้น A และเพิกเฉยต่อข่าวร้ายทำให้เรามองข้ามความเสี่ยงที่แท้จริง และไม่ยอมตัดขาดทุนเมื่อถึงเวลา อคติของการยึดติด anchoring bias เรายึดติดอยู่กับราคาซื้อครั้งแรกทำให้ไม่สามารถตัดสินใจขายได้ เมื่อราคาตกต่ำลงไปมาก เพราะในใจยังยึดติดอยู่กับราคาทุนเดิมอยู่ทำให้ไม่สามารถยอมรับการขาดทุนที่เกิดขึ้นจริงได้ อคติของการไม่ชอบการขาดทุน loss aversion ความเจ็บปวดจากการขาดทุนมีน้ำหนักทางอารมณ์มากกว่าความสุขจากการได้กำไรในสัดส่วน 2 ต่อ 1 ตามหลักการของ Kahneman and Tversky นี่คือสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ รีบขายทำกำไรเร็วเกินไป เพื่อล็อกความรู้สึกดี และถือขาดทุนนานเกินไป เพราะไม่ยอมรับความรู้สึกเจ็บปวด การเติบโตที่แท้จริง จึงไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการวิเคราะห์งบการเงินที่ซับซ้อน แต่อยู่ที่ความสามารถในการเฝ้าดูความผันผวนของราคา โดยที่ใจไม่ไหวตาม ซึ่งเป็นสุดยอดแห่งการควบคุมอารมณ์ emotional regulation 2. หุ้นสอนให้รู้ว่า การอดทนคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด หลักการขยาย พลังของผลตอบแทนทบต้น compounding และมิติของเวลา ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารรวดเร็ว การลงทุนถูกเข้าใจผิดว่า เป็นเกมที่ต้องเทรดบ่อยๆ เพื่อแสวงหาผลตอบแทนรายวัน แต่หลักการที่แท้จริงของความมั่งคั่งคือ ผลตอบแทนทบต้น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางคณิตศาสตร์ ที่ต้องการเวลาเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญที่สุด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกมันว่า สิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก ความแตกต่างระหว่างการเทรดกับการลงทุน นักเทรดมักแสวงหาผลกำไรจากความผันผวนในระยะสั้น หรือ short term volatility ในขณะที่นักลงทุนที่แท้จริงแสวงหาผลกำไรจากการเติบโตของมูลค่ากิจการในระยะยาว หรือ long term business growth ต้นทุนของความใจร้อน การเข้าซื้อขายบ่อยครั้ง ไม่เพียงแต่เพิ่มค่าธรรมเนียมและภาษีเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจที่ผิดพลาด ทุกครั้งที่เราซื้อหรือขาย เรากำลังเดิมพันว่า เราฉลาดกว่า หรือรู้เร็วกว่าตลาด ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ เมื่อเราเข้าออกบ่อยครั้ง เราอาจพลาดช่วงที่สำคัญที่สุดของการเติบโตของหุ้นที่ดี the best performing days คุณค่าของการถือครอง Warren Buffett กล่าวว่า เราไม่ได้เงินจากการซื้อและขาย เราได้เงินจากการรอคอย การอดทนคือการให้เวลาบริษัทที่ดีได้เติบโตไปตามศักยภาพของมัน และให้ผลตอบแทนทบต้นทำงานได้เต็มที่ การถือครองหุ้นที่ถูกตัวอย่างใจเย็น จึงเป็นสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นที่มีมูลค่าสูงที่สุดในการลงทุน intangible asset ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในการลงทุน
3. หุ้นสอนให้รู้ว่าไม่ใช่ทุกโอกาสที่ต้องคว้า การประเมินโอกาสตามเกณฑ์ Opportunity Cost and Filtering ตลาดหุ้นเต็มไปด้วยสิ่งล่อใจ และข่าวลือที่กระตุ้นความรู้สึก FOMO Fear of Missing Out กลัวตกรถ แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว เข้าใจหลักการของการปฏิเสธอย่างมีเหตุผล rational refusal การปกป้องเงินทุน เงินทุน Capital คือทรัพยากรที่จำกัดที่สุดของเรา ในทุกการตัดสินใจซื้อหุ้น เรากำลังตัดสินใจปฏิเสธหุ้นอื่น ๆ อีกนับพันตัวที่เหลือ การเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย หรือปล่อยผ่าน หุ้นที่ไม่เข้าเกณฑ์วินัยของเรา จึงการเป็นปกป้องเงินทุน จากการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น การสร้างเกณฑ์ที่ชัดเจน checklist การเติบโตทางวินัยเริ่มต้นจากการกำหนดเกณฑ์การลงทุนที่ชัดเจน เช่น เกณฑ์ด้านงบการเงิน PE PB ROE เกณฑ์ด้านคุณภาพธุรกิจ ความได้เปรียบในการแข่งขัน ภาวะผู้นำ การมีเกณฑ์เหล่านี้ช่วยเปลี่ยนการตัดสินใจจากความรู้สึก เป็นการปฏิบัติตามระบบ การปล่อยผ่านโอกาสที่ดูน่าตื่นเต้น แต่ไม่ผ่านเกณฑ์ คือการใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์ ศิลปะแห่งความเฉื่อยชา The Art of Inaction บางครั้งข้อมูลข่าวสารและการกระทำของคนอื่น เป็นเพียงเสียงรบกวนที่ไม่ได้สร้างมูลค่า การหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อทางอารมณ์ คือการเรียนรู้ที่จะนั่งเฉยๆ เมื่อไม่มีเหตุผลทางพื้นฐานที่ชัดเจนในการเข้าซื้อหรือขาย จอร์จ โซรอส จอร์จ โซรอส กล่าวไว้ว่า ฉันรวยเพราะฉันรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ฉันควรอยู่เฉยๆ 4. หุ้นสอนให้รู้ว่า ความรู้คืออาวุธ แต่สติคือเกราะป้องกัน ความรู้เชิงเทคนิคกับปัญญาเชิงปฏิบัติ Technical knowledge versus practical wisdom ความรู้ทางเทคนิค เช่น การวิเคราะห์งบการเงิน การอ่านกราฟ หรือการเข้าใจเศรษฐศาสตร์มหภาค เป็นสิ่งจำเป็นในการลงทุน เปรียบเสมือน อาวุธ ที่ช่วยให้เราสามารถประเมินมูลค่าและหาจุดได้เปรียบ แต่สติในที่นี้หมายถึงปัญญาเชิงปฏิบัติ prudence และความตระหนักรู้ในตนเอง self awareness ความรู้ที่ถูกควบคุม นักลงทุนที่มีความรู้สูงอาจเป็นผู้ที่เสี่ยงที่สุด หากปราศจากสติ พวกเขาอาจเกิดความมั่นใจมากเกินไป overconfidence bias ที่นำไปสู่การทุ่มเงินทั้งหมดในหุ้นตัวเดียว หรือการใช้มาจินที่สูงเกินกว่าที่ใจจะรับไหว ความรู้ที่ถูกนำไปใช้ภายใต้แรงขับเคลื่อนของความโลภจึงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง การฝึกสติ mindfulness ในการลงทุน สติคือการตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบัน รวมถึงการรับรู้อารมณ์ของตนเองที่กำลังเกิดขึ้นขณะนั้น หากราคาหุ้นที่ถืออยู่ตกลง 10%สติจะช่วยให้เรารับรู้ถึงความรู้สึกกลัวที่พุ่งสูงขึ้น แต่ไม่อนุญาตให้ความกลัวนั้นสั่งการให้รีบขายอย่างไม่มีเหตุผล สติคือเกราะป้องกันที่ช่วยคัดกรองการกระทำระหว่างความคิด เหตุผล กับอารมณ์ สัญชาตญาณ ความสงบในใจ inner calm ตลาดหุ้นคือบททดสอบความสงบที่แท้จริง เพราะมันกระตุ้นอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดของเราอยู่เสมอ การมีความสงบในใจไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไร แต่หมายถึงการที่เราเลือกที่จะไม่ให้ความรู้สึกนั้นเข้ามากำหนดการตัดสินใจ การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความสงบ ไม่ใช่ช่วงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายทางอารมณ์ 5. หุ้นสอนให้รู้ว่า ผลลัพธ์ที่ดีมาจากวินัยไม่ใช่ดวง ระบบการตัดสินใจและการปฏิบัติตามแผน ผู้ที่เชื่อในโชคมักจะใช้การลงทุนเป็นเหมือนการพนัน โดยไม่มีการวางแผน ไม่มีเกณฑ์ และไม่มีการตั้งรับความเสี่ยง เมื่อได้กำไรก็คิดว่าเป็นเพราะดวงดี เมื่อขาดทุนก็โทษตลาด แต่ผู้ที่เติบโตอย่างยั่งยืนเข้าใจว่า ความสำเร็จคือผลผลิตของระบบที่ทำซ้ำได้ พลังของระบบ System Power การมีระบบการลงทุนที่ชัดเจน เช่น กฎการเข้าซื้อ กฎการตัดขาดทุน กฎการทำกำไร ช่วยกำจัดความผันผวนทางอารมณ์ในการตัดสินใจ เมื่อหุ้นเข้าเงื่อนไข เราแค่ทำตามแผน ไม่ว่าใจจะรู้สึกกังวลหรือตื่นเต้นแค่ไหนก็ตาม วินัยคือการทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆ แม้ในช่วงเวลาที่ไม่รู้สึกอยากทำก็ตาม วินัยเหนือความรู้สึก จุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่พ่ายแพ้คือ เมื่อสถานการณ์จริงแตกต่างจากที่คาดการไว้ เช่น หุ้นที่คาดว่าจะดีกลับลงหนัก หรือหุ้นที่คาดว่าจะลงกลับวิ่งขึ้นไปไกล วินัยคือการทำตามกฎ ตัดขาดทุนทันที แม้ว่าข้อมูลพื้นฐานจะยังคงดูดี เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านการบริหาร หรือปัจจัยที่เราไม่รู้ หรือไม่ไล่ราคา แม้จะรู้สึกเสียดายที่ตกรถ การบันทึกและการตรวจสอบ Journaling นักลงทุนที่มีวินัยจะจดบันทึกการซื้อขายทุกครั้ง พร้อมเหตุผลในการตัดสินใจและความรู้สึกขณะนั้น การทบทวนบันทึกช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ และปรับปรุงระบบของเราให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความมั่งคั่งจึงไม่ได้มาจากดวงดีที่ซื้อถูกตัว แต่มาจากความสม่ำเสมอในการทำตามแผนและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด 6. หุ้นสอนให้รู้ว่า การยอมรับความผิดพลาดทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น การยอมรับความผิดพลาดและการเรียนรู้สองทาง acceptance and double loop learning ไม่มีใครสามารถถูกต้องในการลงทุนได้100%นักลงทุนที่เก่งที่สุดก็ขาดทุน แต่สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากนักลงทุนทั่วไปคือ ทัศนคติต่อความผิดพลาด attitude towards failure การยอมรับความจริง reality principle การขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการลงทุน เปรียบเสมือนค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจ การยอมรับความผิดพลาด หมายถึงการตัดขาดทุนทันที เมื่อสัญญาณเตือนถูกส่งมา เพื่อจำกัดความเสียหาย และรักษาเงินทุนที่เหลือไว้สำหรับโอกาสที่ดีกว่าในอนาคต การไม่ยอมรับการขาดทุนจะนำไปสู่การถือหุ้นเน่าต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังลมๆแล้งๆ การเรียนรู้แบบวนซ้ำสองทาง Double Loop Learning วนซ้ำทางเดียว Single Loop เรียนรู้จากข้อผิดพลาดโดยการปรับปรุงวิธีการปฏิบัติ เช่น ครั้งหน้าจะใช้ตัวชี้วัดทางเทคนิคที่แตกต่างออกไป วนซ้ำสองทาง Double Loop เรียนรู้โดยการตั้งคำถามต่อหลักการหรือความเชื่อพื้นฐานที่ทำให้เกิดความผิดพลาดนั้น เช่น เหตุใดเราถึงตัดสินใจซื้อหุ้นที่มี PE สูงขนาดนี้ในตอนแรก หลักการของเราถูกต้องหรือไม่ การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน การขาดทุนจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นข้อมูลที่ล้ำค่าในการปรับปรุงกระบวนการคิดและระบบการลงทุนของเรา 7. หุ้นสอนให้รู้ว่า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เส้นทางส่วนตัวและความแตกต่างของการลงทุน Personal Benchmark and Risk Tolerance การเปรียบเทียบเป็นกับดักทางอารมณ์ที่อันตรายที่สุดในโลกการลงทุน เนื่องจากโลกการลงทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งในเรื่องของเงินทุน อายุ เป้าหมาย ระดับความเสี่ยงที่รับได้ และความรู้ที่แตกต่างกัน ความเสี่ยงของการเปรียบเทียบ เมื่อเราเปรียบเทียบผลตอบแทนของเรากับเพื่อน หรือกับผู้ที่โพสต์กำไรมหาศาลในโซเชียลมีเดีย เราจะเกิดความรู้สึกไม่พอ และกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยง เช่น การเปลี่ยนแผนการลงทุนทันที การไล่ตามหุ้นที่ขึ้นไปสูงแล้ว หรือการใช้เงินที่ควรจะเป็นเงินฉุกเฉินมาลงทุน over leveraging การกำหนดเป้าหมายส่วนตัว personal benchmark การเติบโตที่แท้จริง คือการกำหนดมาตรวัดของตนเอง เช่น เป้าหมายผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลตามระดับความเสี่ยงที่รับได้ เช่น ต้องการผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10%ด้วยความผันผวนไม่เกิน 15%การโฟกัสที่การบรรลุเป้าหมายของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นการสร้างความสงบทางจิตใจ ที่ทำให้สามารถตัดสินใจโดยยึดมั่นในแผนของตนเอง วันนี้เก่งกว่าเมื่อวาน การลงทุนเป็นเกมระยะยาวที่ต้องแข่งขันกับตัวเราในอดีต เพื่อพัฒนาความรู้ วินัย และความสงบ การเติบโตไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในพอร์ตที่เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ แต่วัดจากความสามารถในการทำตามแผนอย่างเคร่งครัด ความเข้าใจในธุรกิจมากขึ้น และการจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้นกว่าเดิม 8. หุ้นสอนให้รู้ว่า ทุกสิ่งต้องมีเหตุผลรองรับ การคิดเชิงวิพากษ์และการจัดการข้อมูล Critical Thinking and Information Management ตลาดหุ้นเต็มไปด้วยเสียงอึกทึกครึกโครม ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือ บทวิเคราะห์ที่ขัดแย้งกัน หรือการเปลี่ยนแปลงราคาที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผล การเติบโตที่ยั่งยืนจำเป็นต้องมีรากฐานจากการคิดอย่างมีเหตุผล rational thinking หลักการของเหตุผลที่ชัดเจน ก่อนการเข้าซื้อหุ้นทุกครั้ง นักลงทุนต้องสามารถตอบคำถามสำคัญสองข้อให้ได้คือ เราซื้อหุ้นตัวนี้ด้วยเหตุผลใด และอะไรคือสิ่งที่ทำให้สมมุติฐานนี้ผิด เหตุผลต้องมาจากปัจจัยพื้นฐาน เช่น ยอดขายเติบโต การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือปัจจัยทางเทคนิคตามระบบที่กำหนด ไม่ใช่จากความรู้สึกหรือคำแนะนำของใครบางคน การถามคำถามเชิงคุณภาพ นักลงทุนที่โตเร็วที่สุด คือผู้ที่ถามคำถามกับตัวเองเสมอ คำถามเหล่านี้ได้แก่ เรากำลังพลาดอะไรไปหรือไม่ เหตุใดคนอื่นๆ ถึงคิดต่างจากเรา ถ้าสมมุติฐานของเราผิด พอร์ตการลงทุนของเราจะเสียหายเท่าไหร่ การถามคำถามเหล่านี้เป็นการเปิดใจรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าข้างตนเอง self-serving bias การตัดสินใจที่ไม่ใช้อารมณ์ การเติบโตทางความคิด คือการเปลี่ยนจากการตัดสินใจแบบ หุ้นขึ้นลง เพราะฉันรู้สึกดีไม่ดี เป็นหุ้นขึ้นลง เพราะระบุเหตุผลทางธุรกิจหรือเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนจากการพนัน เป็นการประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ 9. หุ้นสอนให้รู้ว่า เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนเข้าใจตลาด การประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยง Risk Tolerance and Personal Fit ตลาดหุ้นมีหลายมิติ ทั้งหุ้นเติบโต หุ้นคุณค่า หุ้นปันผล ตราสารหนี้ และอนุพันธ์ ซึ่งแต่ละมิติเหมาะกับบุคลิก ความรู้ และระดับความเสี่ยงที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล การลงทุนที่นำไปสู่ความเครียดและความล้มเหลว มักเกิดจากการที่นักลงทุนเลือกกลยุทธ์ที่ไม่สอดคล้องกับบุคลิกภาพทางการเงิน Financial Personality ของตนเอง การประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยงที่แท้จริง Risk Capacity ความสามารถด้านการเงิน จำนวนเงินที่สามารถสูญเสียได้ โดยไม่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ Risk Tolerance ความอดทนต่อความเสี่ยง ระดับความผันผวนที่ใจสามารถยอมรับได้ โดยไม่ส่งผลต่อการนอนหลับ หรือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล นักลงทุนจำนวนมาก ประเมิน Risk Tolerance ของตนเองสูงเกินไป เมื่อหุ้นลงจริง พวกเขาก็ไม่สามารถทนได้และขายขาดทุน การรู้จักตัวเองคือการเข้าใจว่า เราจะตอบสนองอย่างไรเมื่อพอร์ตลดลง 20-30%แล้วเลือกเครื่องมือและกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะสมกับขีดจำกัดทางอารมณ์นั้นๆ การเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสม ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบความผันผวนสูง การเล่นหุ้นเทคโนโลยีที่ราคาเหวี่ยงหนักๆ อาจทำให้คุณเครียดและตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย คุณอาจจะเหมาะกับกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นคุณค่า หรือหุ้นปันผล ที่มีความมั่นคงสูงกว่า การลงทุนที่ยั่งยืนจึงต้องเป็นการลงทุนที่ทำให้คุณสามารถนอนหลับได้อย่างสนิท เพราะมันสอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ 10. หุ้นสอนให้รู้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงมาจากใจที่นิ่ง ความเป็นกลางทางจิตวิทยา และการชนะในเกมระยะยาว Psychological Neutrality and Long-Term Victory หัวใจสำคัญของการเติบโตในตลาดหุ้น คือความนิ่ง Stoicism Equanimity ซึ่งหมายถึงสภาวะที่จิตใจไม่ถูกรบกวนจากภายนอก ไม่ว่าจะด้วยความโลภเมื่อหุ้นขึ้น หรือความกลัวเมื่อหุ้นลง วงจรแห่งความนิ่ง The Cycle of Equanimity ใจนิ่ง สามารถเฝ้าดูความผันผวนโดยไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ความโลภ ความกลัว คิดเป็น การตัดสินใจซื้อขายจึงเกิดจากระบบ เหตุผล ไม่ใช่จากแรงกระตุ้น อารมณ์ ตัดสินใจถูก การตัดสินใจตามแผนอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว สร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่า ผลลัพธ์เติบโต การเติบโตที่ยั่งยืนจึงเป็นผลผลิตของความนิ่ง การชนะในเกมที่คนอื่นแพ้ใจตัวเอง นักลงทุนส่วนใหญ่มักจะซื้อเมื่อหุ้นกำลังเป็นกระแส ซื้อแพง และขายเมื่อหุ้นตกต่ำอย่างหนัก ขายถูก ซึ่งเป็นการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับหลักการพื้นฐาน นี่คือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่แพ้เกมนี้ แต่คนที่ใจนิ่งสามารถต้านทานแรงกดดันของฝูงชน herd mentality และสามารถซื้อเมื่อคนอื่นกลัว ซื้อถูก และขายเมื่อคนอื่นโลภได้อย่างมีเหตุผล ได้อย่างมีเหตุผล การลงทุนจึงไม่ใช่เกมของการเงิน หรือเกมของความรู้ แต่คือเกมของจิตวิทยาและการจัดการตนเองโดยสมบูรณ์แบบ ความมั่งคั่งที่แท้จริง จึงเป็นเพียงผลพลอยได้ที่ตามมาจากการที่เราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ผมหวังว่าการขยายความเชิงลึกนี้จะช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ และนำหลักการเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการเดินทางสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในฐานะนักลงทุนได้นะครับ